สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกสูตรนะคะในการบำรุง กวักมรกตค่ะ ขอบอกว่าสูตรนี้นะคะดาวใช้แล้วเนี่ยกวักมรกตเนี่ย แทงก้านใหม่ออกมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะออกมาพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างกระถางนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างค่ะ คือก้านที่ออกมาใหม่เนี่ยดูแน่นหนานะคะ น่าจะใหญ่พอสมควรเลยค่ะ และกระถางนี้นะคะออกมาพร้อมๆกันเลยค่ะ เต็มกระถางเลยนะคะ เป็นต้นที่เราทำการชำไว้นะ แทงออกมาทีเดียว 3-4 ก้านเลยค่ะ และสำหรับสูตรในการบำรุงวันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่ทำตามได้ง่ายๆ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับสูตรในการบำรุงกวักมรกตนะคะ ที่เราใช้ประจำเลยก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นนมจืดนะคะ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเจาะนะคะ มีวิตามินนะคะ ช่วยทำให้ไม้ใบเนี่ยใบสวยงามมากๆ แล้วก็แตกหน่อแตกใบเนี่ยเยอะมากๆค่ะ อันนี้นะคะเราใส่ไป น้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ลิตรนะคะ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แบบนี้นะคะ นมจืดแช่ในตู้ไว้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเรากินน่ะก็เหลือไว้สักนิดนึงนะคะ เอามาใส่ต้นไม้ได้ค่ะ เมื่อได้นมจืดแบบนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ เหมือนกัน ใส่ลงไป นี่ และอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราทำเองนะ ไม่ได้ไปซื้อมาจากที่ไหน ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าทำยังไงก็ลองพิมพ์หาดูได้นะคะ เพราะว่าเราทำไว้ก็ทำลงคลิปไว้นี่แหละ ก็ตามไปดูกันได้ค่ะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้จะช่วยมากมายหลายอย่างเลย ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้รากของต้นไม้เนี่ยสามารถชอนไชหาอาหารได้ดีนะคะ ป้องกันโรคพืชนะคะ ข้างในก็คือป้องกันพวกเชื้อราต่างๆได้ด้วย อันนี้เนี่ยน้ำประมาณ 4 ลิตร ใส่ไปเลย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 2 3 4 นะคะ ล้นๆบ้างไม่เป็นไรนะคะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถใช้ได้ใส่ได้บ่อยๆเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะ เราก็ไปรดกันเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ดาวเนี่ยเอาตอนะ มาชำมาทำการปลูกก็ไปดูในคลิปเก่าเราได้ ตอนนี้งามมากๆเลยค่ะ สวยนะคะ ออกหน่อมาเนี่ยแทบจะพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็ลดลงไปเลยค่ะ สำหรับการลดนะคะ ก็อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตด่างนะคะ นี่เห็นด่างไหม ลดไปเลย ต้นนี้เป็นกวักมรกตแคระนะคะ ลดไปเลย นี่ก็กวักมรกตธรรมดาค่ะ และต้นนี้ก็เป็นกวักมรกตที่อยู่หน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่าแทงก้านออกมาเนี่ยตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับการลดนะคะ ก็ดูเอานะคะว่าถ้าดินแห้งเนี่ยก็ลดอาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าสภาพอากาศหรือดินยังชื้นมากอยู่ก็ลดแค่อาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้ค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัวว่าจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้นะคะ ก็ดูตามสภาพอากาศแล้วก็วิจารณญาณด้วยค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตดำนะคะ ที่เราทำการขอโชคลาภกันไปค่ะ ออก 19 ใบนะคะ และสำหรับนี่นะคะเป็นกวักมรกตดำค่ะ ที่เราทำการชำกิ่งไว้ก็เป็นต้นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ลดไปเลยจะได้โตเร็วๆค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกสูตรดีๆที่เรามาบอกกันนะคะ สะดวกสูตรไหนใช้สูตรนั้นได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ง่ายมากๆ สวัสดีค่ะ